สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Road ไรเดอร์ ครับผม พบกับผมรุตนะครับผม วันนี้วันที่ 24 มกรานะครับผม 2565 วันนี้เดี๋ยวจะมาให้ชมช่วง เวลาบ่าย 3สยองขวัญกันนะครับผม <laughs> สยองแน่งานน่าจะน้อยจัดเลย วันนี้ผมออกมีธุระนะครับผมออกมาวิ่ง 11:30 ถึงประมาณเกือบบ่าย 2มั้งได้250 บาท แล้วก็ไปธุระแล้วก็กลับมาอีกทีเนี่ย ตอนนี้เท่าไหร่โอ้ยรถไม่ได้ล้างเลยดำปึ๊ดเลย บ่าย 2:56 นาทีตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูฐานทัพกันครับ ว่าจะอยู่กันเจอไหมนะ เปิดแอปก่อน มีอยู่สักกี่คนเนาะ อ้าวจานแบ็กกินข้าวแล้วครับ ได้กันหมดยัง ตื่นเช้าอะไรล่ะ เพิ่งได้250 บาท
ออกมากี่โมงเนี่ย250
11:30แล้วก็ เข้าไปซื้อข้าวให้ลูกกินนู่นนี่นั่น เพิ่งออกมาอีก
เอาแก้วได้แก้วออกมาไหมล่ะ
เอามาดิ
ซื้อน้ำแข็งยัง
ซื้อแล้ว <laughs> เตรียมพร้อม
นี่ยังไม่ได้ซื้อน้ำแข็งเลย
เหี้ยเกือบลืมแต่เกือบลืม
เป็นไงบ้างงาน
เงียบดิพี่ ห่าง
เงียบเดี๋ยวถนนจันทร์
เฮ้ยไม่ขึ้นวะ
เหี้ยไม่ได้เฉย ได้แล้วเดี๋ยวนี่อยู่นี่
มี11เนาะ
ไปบนด้วย ไม่มานะแค่ไม่กลางไปบน
พอดีรับน้องพอดีเลย
แต่ผมอยู่ตรงกลาง
นี่เลยไม่ออกมา
มาแล้วนะ ออกมาเช้านะแต่ว่าเห็นว่าไปธุระเมื่อเช้าเขาได้ standard อ่ะ
ท้ายอ่ะ
บินยาวเลยตั้งแต่ไปธุระอีกหรือเปล่าไม่รู้ มาทีเห็นว่าเย็นๆเลยมั้ง
เดี๋ยวจะซื้ออันนี้ก่อนวะ
ไปไหนพี่
ซื้อน้ำแข็งก่อน
ซื้อน้ำแข็งแก้ว
ไม่มีครับ
ออกมาแล้วเหรอ เฮ้ย
อันนี้ไม่ต้อง
ล็อกอะไรพี่
กลาง
เอาเรียบร้อยกูเว้ย
แต่ผมขึ้นบน
เครื่องยิงไม่ค่อยซิ่งด้วย
ไม่ซิ่งอะไรเลย
เต็มยังไม่ติดอ่ะพี่บนได้ปะ
ไม่มาดิ
อะไรวะ
เฮ้ยแวบเมื่อกี้บนจริง
ยังไม่เห็นเลย
งานไม่ขึ้นเดี๋ยวของผม
ของพี่ก็ไม่ขึ้น
ยังหยาบ เราต้องซ้ำบน ซ้ำบนเลยมันไม่ให้เห็นเลยเมื่อกี้
อะไรเด้งวะ
ไม่ของพี่เขา
เฮ้ยกลาง
เนี่ย ถ้าเป็นพี่รุ้นเมื่อกี้ได้ไปแล้วดูดิ
เอ็มพีซี
เฮียอะไรวะ ได้ป่ะพี่
ออกกลางไงเมื่อกี้พี่ล็อกล่าง
เฮียอะไรวะไม่ติดดูดิ
มันต้องของเราสักคนนึงอะ
ไป พยายามต่อไป
เนี่ยมันเป็นแบบนี้ของผม
นี่ไง
เรียบร้อย
เจ็บเสด็จไอ้เหี้ย
ไป
เฮ้ยอย่างเดียว
เฮ้ยสบายตามสั่งเหรอพี่
900 เมตร
ตามสั่งเหรอ
ซิม
ส่งตรงท้องหกตามสั่ง
เฮ้ยตามสั่งเอาไว้อยู่พี่
ไงวัยรุ่นสายเคาะ บ่ายสามสยองขวัญ
ดูดิที่บอก
ว่าเดี๋ยวนี่เลยพี่เพิ่งหนีออกมาจากถนนจันทร์เนี่ยรู้ จันทร์บ่ายสองก็เงียบแล้วอ่ะ
ถนนจันทร์นะ
บ่ายสองยังเงียบแล้วอ่ะ
น้ำแข็งปะ
เอาจะล้น
ได้พี่แบ่งผมก็ได้
เราต้องเติมพลังก่อน
ไอ้เหี้ย หกดิ หกดิ ดีแล้วไอ้เหี้ยน้อย
มันต้องก้อนใหญ่เว้ย อย่างนี้อยู่นาน
อันนี้ก็อยู่นาน
พี่ขอบคุณครับ พอแล้วพี่ขอบคุณมาก แก้วเอียงก็เท่เล่เลย
โอ้โห
แขวนแล้วพี่เมื่อกี้ก็แขวนอยู่แต่มัน วางไว้บนขวดเนี่ยเอียงกัน
โอ้เบิร์ด
โอ้
เบิร์ดจับหน่อยนะ
ล้นเลย
แม่งล็อก
โอเค
ยังไม่ได้เลย เอาพี่
ออกอะไรอ่ะ ออกล่างอย่างเงี้ยเหรอ
พี่รุด
ออกกลางแล้วก็ออกบน
แล้วก็บนพี่รุดได้บนเลย ถ้าเขาล็อกกลางตามผมเมื่อกี้เขาก็ได้แต่ตัวแรกแล้ว
ไปฝาเบิร์ด
นี่อะไรวะมาอีกป่ะพี่โอ๊ต
ไม่มี
ยังไม่มาเลยใช่ไหม
เงียบอยู่แล้ว
เงียบกิ๊บ
เงียบปิดไม่ได้เหรอบัดนี้
จริงได้แล้ว ของผมฝาเผลอแตกไปหมดแล้ว
เหี้ยวันนั้นเมากระท่อม
ใครพี่เหรอ
ผมไม่ได้ไปเตะบอลแม่งยืน ยืนเอออยู่
ยืนอึนเลยอะ
เออ ไอ้เหี้ยเนื้อไอ้เหี้ยนั่นจะวิ่งไปผมก็ส่งให้มันไอ้เหี้ยแม่งไม่วิ่ง
ของบนเว้ย
ได้ป่ะ
ไม่ได้เลยพี่ล็อกล่าง
เรียกกลางไม่มาเลยวะ มาตวงก็ไม่ได้เหมือนจะได้
กินลำบากเลยวะเนี่ย
โอ้โห
ถอดก่อนก็ได้พี่
ก็ถอดหมวกก่อนก็ได้
ขี้เกียจถอด ชื่นใจ มีพลังแล้วแดดมาเหอะแดดอ่ะอยากให้เจอ
โอ้ยสัตว์ตะมูจะหลุย500 ใครกินวะ
อุ้ยเยี่ยไปส่งจรันด้วย
ได้เหรอพี่
โจได้อะไรคุ้มเสือ
ผมไม่ได้ อะไรวะ ออกแต่ล่างไอ้เหี้ยกลางไปไหนวะ
นิ่มเลยวะ
นะ นิ่มเลยอ่ะ
นิ่มเลยตัวนี้ เออมึงให้กูส่งใกล้ๆหน่อยเหี้ย
ตวงตองหกเหมือนกัน
ตรงหกไว้ไปดีกว่าไปอยู่วันเรา
แต่อย่าเพิ่งเด็กคุ้มสื่อนะ
เทพเสดิร์ดนะยังไปเลยนะเนี่ย ก่อนหน้านี้มีเด้งป่ะ ก็แอบหยาบๆอยู่เหมือนกัน
เหี้ยอะไรวะเนี่ยเป็นอะไรวะเนี่ยวันเนี้ย
โอเคครับผม ก็ได้งานมาแล้วใส่เคาะ <laughs> วิธีอยู่รอดในช่วงนี้ครับผมเคาะเอา <laughs> ร้านอาหารไม่ไกลนะครับ ตัวแรก ส่งก็ไม่ไกลด้วย ก็รถก็ไม่ได้ล้างเลยช่วงนี้ ฝุ่นเคลอะเลยแหละ ช่วงนี้วิ่งงานทุกวันเลยครับไม่ได้หยุดเลย มีธุระยังไงก็ต้องกลับมาวิ่งครับ เดือนนี้ก็มรสุมชีวิตอยู่ลูกก็ไม่สบายเข้าโรงพยาบาล เรื่องเงินก็จะชัดๆหน่อยนะครับเดือนนี้ <laughs> แม่ก็วิ่งครับทุกวัน ร้านค้าอยู่ไม่ไกลเลยครับอยู่ตรงนี้เอง ถึงแล้วครับผมร้านค้าแซ่บเสดิร์ดตามสั่ง เอ้า ไม่ใช่วางไว้แล้วเหรอเนี่ย จริงด้วยครับ6203หวานเจี๊ยบ ยืนยันถึงร้านอาหารก่อน <laughs> ลืม บางทีวิ่งไปได้ครึ่งทางแล้วเพิ่งกดรับอาหารนะ โอ้โหถนนก็เป็นใจ อะไรจะขนาดนี้ ดูดิไฟแดงยังเป็นใจอีกเนี่ยขับไปถึงข้างหน้าแป๊บเดียวแดงเขียวเลย <laughs> วันนี้เป็นวันของเรา <laughs> แต่วันนี้มันติดธุระนะครับไม่ได้วิ่งแต่เช้า วิ่งแต่เช้ายอดก็หล่นอยู่หล่นประมาณวันละ200ได้อยู่200กว่าบาท100กว่าบาท200กว่าบาท อย่างบางวันแต่ก่อนออก8 โมงเนี่ยวิ่งถึง2 ทุ่มอาจจะได้สัก 1,200 1,300นะ อย่างนี้ได้แค่1,000 1,100 <laughs> งานมันน้อยลงกว่าเดิมหน่อยนะครับช่วงนี้ แต่ก็เงียบลงทุกแอปแหละครับ คำถามแก๊ปเขาก็เหมือนกันแหละ ผมไม่เข้าหรอกตรงนี้ ไม่เข้าข้างหน้าเดี๋ยวเอาไว้ ซอยไอ้ถนนมันไม่ค่อยดีนะ ถ้าเข้าซอยตรงเมื่อกี้ขวามือ มาเข้าซอยหลักดีกว่า1 2 3แยก3นะ โอเคครับผมขออนุญาตไปส่งอาหารให้ลูกค้ากันแล้วกันครับ โอเคครับเราก็ส่งอาหารให้ลูกค้าที่เรียบร้อยแล้ว กับฐาน ถ้างานใกล้รับใกล้ส่งใกล้ก็อย่างเงี้ยดีหน่อย แหมแทบจะไปกันหมดแล้วเว้ย วันนี้หลายคนไม่อยู่นะ ก็จะเงียบเหงาหน่อย
มากันแล้วเรายังไม่ไป
<laughs>
มากันแล้วเรายังไม่ไป
ต่อให้อะพี่กงต่อให้พี่กงต่อให้
ได้กี่ร้อยแล้วมึง
นั่นบน
เฮ้ยไม่ลง
อะไรอ่ะ
แล้วอ่ะ
ไอ้หมุนติ้วๆอ่ะ
บน
เมซอน
มีซ้อนด้วยไม่กึกไปเลย
เห็นแต่หมุนติ้วๆอ่ะยังไม่เห็นว่าอะไรเลย
เอากูแล้วขนาดล็อกวนยังไม่ได้เลย ว่าเมื่อกี้เรา cross speed ช้าไปปะ
ขายเนี่ย เดี๋ยวว่าเดี๋ยววิ่งอีกสักตัวเข้าบ้าน เข้าเปิดแล้ว
ใครโดนไปแครายปะ
ใคร
ใครโดนวะ
แครายไหนแครายนนทบุรีเหรอ
เออเมื่อกี้ใน
ไม่ใช่แครายนุ่น
แครายไหน
แครายนี่ไม่ใช่เหรอ
ร้านน้ำจืดเหรอ
นึกว่าแค่ลายนนนู่นโอ้โห
แค่ลายนนท์ก็ซิมนะ
ประมาณเท่าไหร่พี่
เดี๋ยวดูบิ๊ก
ก็น่าจะมี200-300
เฮ้ย300 ผมว่าไม่ถึงนะ
เดี๋ยวดูบิ๊กซี
ไม่ถึง 300
วันนั้นผมอีกนิดเดียวแคลายผมได้200เท่าไหร่ที่ไปส่งบ้าน ไอ้เนี่ยไอ้โจหลุยอะ หุ่นละครเล็กอะ ไปส่งแบบ
เอาชาเขียวปั่นนะ อ่า
โอ้โห ก็จะมาแต่ละตัวแล้วเมื่อกี้เสียกพลาดด้วย เชียว
ผมดีนั่งนานเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่เบิร์ดก็กลับมาแล้วไอ้เหี้ยกลางดูดิไม่ลงอะไรวะ
ตามยำนัวเมื่อกี้
พรุ่งนี้อาจจะส่งตี
ล่ะ
เครดิตพี่ไม่พอ
สี่ตีสี่ครึ่ง
อะไรวะ
คนอื่นเขาเคาะมาเราได้แหละ
เออว่ะ
ไม่งาน แม่ไปยุ่งเขา
เหี้ยกดไม่ลงอ่ะพี่
เฮ้ยเมียมึงบอกคุยเบาๆหน่อยดิ
อ้าวอ้าวอ้าว เดี๋ยวตัดออกจากกลุ่มเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวไปอยู่กองนอกนะ
เอ้แค่นี้แหละป้า
อยู่กองนอกเลยนะ
เดี๋ยว
ป้าเป็นงานอย่าง อ้าวลูกกูบ่นด้วยเว้ย เฮ้ยป้าคุยเสียงดังว่ะ ลูกกูบ่นลูกกูบ่น
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเจียพ่อแดนเลย
เดี๋ยวเวียเลยเดี๋ยวเวียเลย เก็บงานไม่ได้แดกน้ำท่อมกันด้วยวะ
อัดน้ำท่อมมานั่งหอน
ช้อปปี้ก็ไม่มาช่วยชีวิตลูกเลย
ป่าวันนี้ช้อปปิ้งได้แค่หนึ่งแต้ม สองคน
ผมยังไม่แตกเลย ได้กี่ตัวเอง นะขาดอีก4 แต้มนะ
โอ้โห
ก็3 ตัว200อ่ะพี่คิดดูแล้วงานบินอ่ะ
ได้เงินเยอะแต่แพ้เท่าเดิม
เออ
เป็นไงพี่โรบิน
เงียบกริบ
<laughs> พอกันอะ
จริงๆวันจันทร์มันไม่เงียบไม่ใช่เหรอพี่
นี่ไงวันนี้ไง <laughs> ไม่เงียบหรอกเราเสียงดังอยู่เนี่ยเฮ้ยกลาง
เฮ้ย เนี่ยมันไม่ติดหวะ
ปล่อยมือแม่งเด้งไป
ออกอะไรวะ
อะไรวะเป็น
ดีออกล่าง
ออกกลาง
อะไรวะวันนี้เฮ้ย
ออกล่างด้วยเหรอ
เออ
นี่ก็ โอ้ปอบพี่จันเหรอ
มีสองตัวเหรอ
ไม่รู้แต่ที่เห็นออกล่างตัวหนึ่ง
มึงเครื่องเทศอีกแล้วไอสัตว์
ไม่เห็นอยู่กูปล่อยมือพอดี
ผมเห็นตัว
ไอ้เหี้ยพอบ่ายทีไรแม่งเฝ้าต้นประดู่ทุกทีเลยว่ะ
โอ้โหเหี้ยเมื่อยมือ เห็นแต่ตัวกลางอะแหละ
มาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเรากดอยู่บนได้ช้าไปนิดเฉยเลย
มาจอดตรงนี้นะนะจุงจอดอย่างเงี้ย
มาสิมา ลูกมา มาสิมาสิแม่มึงเอ้ย
เงียบไป
ไป โอ้มาก็ไม่ได้เหี้ยเอ
<laughs> ไอ้เหี้ย้
ยอะไรวะเนี่ย
นำมาเล่นเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยกลาง
เหี้ยกว่าจะมา
ออกกลาง
<laughs>
ลาบยโส
ได้เว้ย
แล้วได้แต่ละร้านไอ้เหี้ยมาก
ลาบยโส
ลาบยโสเหี้ย
ยาวจังนะ
เฮ้ยจะไปส่งไหน
ได้ 46พี่ ไม่เอา
ไปส่งไหน
ข้าวเหนียว2น้ำเป๊ปซี่1คอหมูย่างตำหอยดองโอ้ยหวานอยู่
หวานอยู่
โอ
โอ้โห
้ ย
14บาท
กระพึก กระพึกกระพึกฝั่งตรงข้าม
งานเจี๊ยบ
ได้อยู่44
เฮ้ยกลางอีกแล้ว
กลางอเมซอน
เราต้องยึดมั่นเราต้องยึดมั่น มาแล้ว
ครับโทรจากไลน์แมนนะครับลูกค้า ครับลูกค้าปักหมุดนี้อยู่ตรงไหนครับ ไดมอนด์เหรอครับโอเคได้ครับได้ครับ
รู้ได้น้ำไหมพี่
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้นั่งอยู่พักเลยฮะ
โอ้ไม่มาเลย
เอาขวดเล็กกับเย็นเอางั้นเอาขวดใหญ่กรอกเลยที่เหลือกูเอา
เย้
ว่างเปล่าชิบหายเลย
เอาไปใหญ่แล้วพวก
อะไรนะ ที่ไหนเนี่ย
ไม่ก็ มีขวดใหญ่ขวดเล็ก
ไลแมนเนี่ย
<laughs>
พี่พ่อขวดใหญ่ไหมเอาขวดเล็กไปดิ
พื้นที่ข่าวโบ้เลย
บ้านพี่เลิกพ่อขวดเล็ก
ไดมอนด์ครับไดมอนด์
เอาแล้วเมื่อกี้ที่แบ่งอะไรกล่องอยู่ไหนแล้ววะ
ผมจัดเต็มแล้ว
อ๋อจัดเต็มเลยเหรอ มาแลกกัน
โอ้ ไม่มาเลยว่ะ
ผมเช็คงานด้วยนะงานดีเปล่า
ได้พี่
อย่าลืมส่งกันบ้านนะ
ออกมาชั่วโมงหนึ่งได้
<laughs>
เนี่ยพี่เบิร์ดมาเลยอ่ะ
4 ตัวผม ชื่ออะไรวะ
ชื่อการ
พี่การ
วันนั้น อาจารย์รู้ถามทีเนาะชื่อการ
อ่า ไม่ใช่ทีละสามทีแล้วเฮียจำไม่ได้สักที
พ่อไปฟังเพลงไป
อ้าว ได้ออกจากแก๊งเราไปเลยได้งี้
ไม่ได้นะเติมขวดใหญ่ด้วย
นี่เฮ้ยออกบน
เอ้าไอ้เฮียได้แล้ว
ได้เลย
ขอมุม
แนวแน่แนวแน่
เราต้องแนวแน่
แนวแน่
ก็ดูพื้นที่ดิโอ
เราต้องยึดมั่นในอุดมการณ์เราอยู่บนเราอยู่ตลอดอย่าย้าย
เฮ้ยอะไรอ่ะพี่เบิร์ด
เดี๋ยวพะโล้
ของดีอีกแล้ว รับงานแล้วค่ะใช่ป่ะ
โดนัทส่งกำนันแมน22
พร้อมรับงานแล้วค่ะ เรียบร้อยเลยพี่
ยืนยันไปรับอาหาร
วันนี้ไม่ได้งานซิมๆแล้วพี่นะ
ยโส
อย่าเพิ่งทักมัน เดี๋ยว10 โลเข้าชาร์จกูจะเหี้ยเลย
ไม่ทันด้วย
กว่าจะมาแต่ละตัว เดี๋ยวเราไปรับโดนัทกันครับ เดี๋ยวเราก็ถึงร้านแล้ว
955เอ้ย 968ใช่ไหม
9658
แต่หนูต้องโทรหาลูกค้าแป๊บนึงอ่ะพอดี
ของหมดแล้วครับ
ใช่ โอ้ม ไม่มีเดี๋ยวหนูโทรหาลูกค้า
ให้ผมโทรให้ไหมครับ
ได้
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
ครับผมจากไลน์แมนนะครับพี่
ที่ไหนนะคะ
ไลน์แมนครับ
ไปไม่จ้าจ้ะ
เดี๋ยวพี่คุยกับน้องพนักงานนิดนึงนะครับพอดีมีของบางรายการหมดนะครับ
เขาคุยกับพนักงานที่ถึงไหนคะ
ฮัลโหลค่ะ ลูกค้าคะพอดีว่าทีโอหมดอะค่ะรับเป็น เชลบาวาเรียนแทนได้ไหม ก็ที่มันเป็นไส้อะ ได้ใช่ไหมคะบาวาเรียน
ได้ค่ะเป็นครีมสีเหลืองมีใช่ไหมคะ
มีค่ะบาวาเรียน
โอเคค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ครับ อุ๊ยเกือบปล่อยโทรศัพท์แล้ว ครับขอบคุณครับ โอเคครับเราก็รับอาหารมาแล้ว เรายังไม่กดถึงร้านเลย <laughs> ค้ามีส่วนลด80 บาทนะลูกค้าจ่ายแค่57 บาท อ่ะเราก็กดยืนยันการรับอาหารนะครับผม5 ดาวไป ได้กันหมดแล้วเหรอ ขวดน้ำก็เยอะ
เอ้าทำไมไม่ได้อ่ะ กูทำนึกจะคอล่างอยู่ไงแวบ
<laughs>
ไม่ติดไม่ขึ้นด้วยช้าไปนิดเดียวไม่ขึ้นด้วย
เหลือใครบ้างยังไม่ได้นะ เหลือพี่โอ๊ตเหรอ
พี่เบิร์ดได้แล้วพี่
<laughs> เนี่ยครับผมพอเคาะมันก็ พอได้วิ่งบ้างนะครับผม เพราะว่างานมันก็น้อยอย่างที่เห็นนะครับก็จะมาแต่ละตัว เมื่อกี้ก็กดไปน่าจะ10 กว่านาทีเหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ10 กว่านาทีเลยแหละ แต่งานมันมาไม่กี่ตัวเอง <laughs> แต่ถ้าใช้มือกดเหมือนเดิมอ่ะผมไม่ทันเลยนะตอนเวลาเนี้ย ถ้าใช้แบบซอยข้างบนแล้วรอเลือกข้างล่างนะไม่ค่อยทันนะไม่ทันซะส่วนใหญ่ แต่ถ้าเคาะเอาเนี่ยก็รอจนกว่ามันจะมาตรงอ่ะ เคาะไปนั่งเล่นไปคุยกันไปมันก็พอได้อยู่ครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอลากันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าจุดประสงค์ผมอยากให้มาดูช่วงเวลา บ่าย 3บ่าย 2ตั้งแต่บ่าย 2ไปจนถึง4 โมงเนี่ย4 โมง 5 โมงเนี่ยผมกดประมาณนี้กันนะครับ งานมันจะห่างหน่อยแหละช่วงเนี้ยแต่ถ้าเราเคาะมันก็ยังมีโอกาสวิ่งได้เรื่อยๆอยู่เหมือนกัน แต่ถ้ากดซอยธรรมดาหอนแน่ <laughs> ช่วง ยังไงก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูเข้ามารับชม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ไปก่อนแล้วกันครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม